โอเคครับพี่เอี้ยงอันนี้สวนอะไรครับ
ถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวพี่ใช้อะไรอยู่ตอนนี้
ใช้สมแดง
โสมแดงอันนี้คือฟิกใช่ไหมโสมแดงฟิก
ใช่ แล้วก็อย่างซอง
อย่างซองอะมิโนผสมกัน
สองอย่าง
อย่างละเท่าไหร่ปริมาณ
อันนี้10
อันนี้10 ซีซีผสมน้ำ
ซีซี 20 ลิตร
20 ลิตรฉีดกี่วันฉีดทิ้ง กี่วัน
7 วัน7 วัน
7 วันครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วเป็นไงฉีดแล้วโตเร็วไหมครับ
ก็แป๊บเดียวเต็มค้างครับอาทิตย์เดียว
อ๋ออันนี้พี่ลงทุนประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ประมาณ2,000 กว่า
2,000 ฝ่าแล้วพี่กะว่าได้เท่าไหร่
ก็ประมาณ20,000
ประมาณ20,000โอเคป่ะ
อ๋อ
ชอบไหม
ชอบ
ใช้สมแดงมาดียังไงพี่นกเอี้ยง
ดียังไงใช้ดียังไง
ก็ประหยัดทุนเยอะ
อ๋อลดต้นทุน
ลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิต
นี่คือของเรา
เพิ่มเงินในเป๋าตังค์ด้วย
เพิ่มตังค์ด้วยเพิ่มตังค์มีตังค์ด้วย
ทุกทีอ่ะแปลงใหญ่ผมเคยเก็บได้วัน100 โลมีมันจะได้อยู่ประมาณ3 วันตรงนั้นก็หล่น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 
อ๋อคือช่วง3 วันนี่คือช่วงพีคของเราแล้ววันละ100
อ๋อ
โล100 โลนี่ประมาณเท่าไหร่พี่ส่งครับเป็นเงินประมาณเท่าไหร่
ก็โลตอนนั้นโล30
โอ้30 100 โล
ค่ะ
วันละ 3,000
โอ้โห วันละ 3,000
แล้วตอนนี้ล่ะตอนที่พี่ใช้ควิกที่พี่ถือเนี่ย100 โลได้กี่วัน
ก็ไม่ ผมได้โลละ35อยู่3 วันนั้นนะเขาก็เข้าสงกรานต์ลงมาเรื่อยเรื่อยเหลือจนเหลือ 15 บาท
อ๋อ อ๋อช่วง
ค่ะ
ก็แต่ถ้ายังในจุด
และอาที่เก็บได้ 100 โลล่ะพี่ได้กี่วัน
100 โลละ
100 โลได้2
ได้ 2 อาทิตย์
อาทิตย์100 โลได้
โอ้
เอ้ย 100 โลได้10ได้5
2
วัน
100 โลได้5 วัน
นอกนั้นก็ขึ้น107 108 ยัน200อ่ะ
โอ้ ฉีดปุ๊บแล้วจะเพิ่ม
170 โล180 โล
ฉีดเนี่ยแหละครับพี่
ตัวนี้
ฉีดแล้วจะเพิ่มปริมาณใช่ไหมเนี่ย
เพิ่ม
เก็บได้เยอะๆอยู่เนี่ยนานไหม
แล้ว
หลังจากที่มาใช้ควิกนะคะ
10 วัน
10 วัน
ได้ประมาณ10 วัน
10 วัน
10 วันนะ 107 108 โล107
จากเคยเก็บได้เพียงแค่
100
107 108 โลนี้ประมาณ10 วันที่พี่เก็บใช่ไหม
ค่ะ
เกือบ200อ่ะ
อ๋อ
อันนี้เอาแค่ถั่วสวยนะไอ้ถั่วสั้นๆไม่ได้นับ
อ๋ออันนี้พี่ก็พูดสวยสวย
โอ้เอาสวยอย่างเดียว
สวยอย่างเดียว
สวยสวยโอเคโอเค
ถ้าสั้นก็อีกประมาณ20 โลก็ตกก็200
แสดงว่าสมแดงนี่มันพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์
100
100% อ่ะนะ
100% เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
โอเค
อันนี้ก็มาดูว่าเนี่ยมันเริ่มออกแล้วเนี่ย
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่มาซูมใกล้เนี่ยมันเป็นแล็บเหมือนนั้นนะ
จะแตกคอ เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวฝนชุดนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยแดดมาเนี่ย
ยืดเลย
เดี๋ยวเขาก็จะมีแล็บโผล่มามีดอกมาเลย
ถ้าอย่างนั้นสโลแกนของเราก็เจ๋งใช่ไหมพี่นพพร
เพราะวานนี้เพิ่งฉีดไป
เจ๋งครับเจ๋งครับสโลแกนของเรา
สโลแกนของเราคือ
รู้จัก
รู้จัก
ใครรู้จักเรา
ไอ้รู้จักเรา
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นรวย
ใช่ใช่ใช่สุดยอดเยี่ยมเลย
ดีด้วยรวยดีด้วย
ลดต้นทุน
ดีใจด้วย
ลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิต
โอ้ยผมผลิต
ดีมากๆครับ 100% เลยพี่โนอี้ให้
ดีมากๆร้อย
ขอบ
ยิปโป้เลย
100% เลยกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ ไป